สวัสดีค่ะ ปาริดาพยากรณ์ก็มาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้มี Pick a card มาให้เพื่อนๆเล่นนะ อ่า มีให้เลือกสองกองนะคะ มีสองรูปนะคะ นี่กองที่หนึ่ง ตัวแทนของกองที่หนึ่งมองเห็นไหมคะ อ่า กองที่หนึ่งนะ อันนี้ตัวแทนไพ่กองที่สอง หนึ่ง หรือสอง นะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะ เราก็ ไปกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ วางไพ่ตรงนี้นะ อ่ะ มาดูกัน อ่า ตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องอะไรก็ตาม เรามาดูกันว่าเขาจะเอายังไงนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อืม The Tower นะคะ ขึ้นมาก่อนเลย King of Swords นะ โอ้ คนคนนี้ Seven of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles นะคะ The Sun The Fool นะคะ Three of Swords Hangman อืม นี่เงียบจริง Strength และ The Devil อ่ะ โอเค มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงกันโดยฉับพลันทันด่วนนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเหมือนมีความรู้สึกว่าทำเหมือนไม่ได้สนใจกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการจบกันจากในครั้งนี้นะ คือไปสนใจอย่างอื่นเลย หรืออาจจะใช้เวลาในการที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ เรียนรู้ค้นหาตัวเองในมุมมองใหม่ๆ ในมุม แนวทางใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีการตัดสินใจเหมือนกับ เอ่อ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่อะ อืม แล้วมันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ ไปให้เวลากับ การทำงานทำเงินนะ ทำไปก็เครียดไปคิดมากไปอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นิ่งเงียบไปในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ที่สำคัญคือการนิ่งเงียบของเขาเนี่ยนะ อ่า นิ่งอยู่ภายใต้ความเครียดนะ ไม่ใช่นิ่งแล้วแบบตัวเองสบายใจอะ คือ นิ่งคิดเครียดจะทำยังไงจะเอาแบบไหน รู้ รู้นะคะ รู้ที่มาที่ไปของปัญหา รู้ว่าจะแก้ยังไง รู้ว่าจะเริ่มยังไง แต่ยังไม่มีการ action หรือว่าทำอะไรนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็น อืม เขาเรียกว่าไงอะ เอ่อ มีความพร้อม อ่ะ ใช้คำว่าความพร้อม ขอโทษที มีความพร้อมในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่พูดอะ เออ ดื้อ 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 มีความดื้อในตัวเอง มีความเป็น มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่ อืม สามารถ อะ เขาอะจะคิดว่าตัวเขาอะสา สามารถเอาชนะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้อะ อืม แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะ มีอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ เอ่อ มีความเป็นเด็กนะ มีมุม มีมุมที่ ที่ยังเป็นเด็กอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีความ ออร่าหน้าตาดี มีชื่อเสียง อ่า การงาน เอ่อ มีชื่อเสียง มีความสดใสในตัวเองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถามว่าเขาจะเอายังไงใช่ไหม ความรู้สึกของเขาอะมันยังไม่จบอะ คือมันยังมีพันธนาการ มันยังมีความรู้สึกที่ยังลึกซึ้งยังมอบให้ คือยังคิดถึงคุณอยู่อะ อืม ยังมีความคิดถึง ยังมีความผูกพัน ยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ หรือไม่ลงอะ เออ ถ้าเพื่อนๆเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้ว ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย คือเขาไม่สามารถลืมความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือในอีกมุม มุมหนึ่งก็คือสำหรับใครบางคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่มีความสัมพันธ์กันเนี่ย คุณก็อยู่ในห้วงความคิดความคำนึงของเขาอะอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงว่า คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรานะ อย่าง อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิด การเลี้ยงดูหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อ่ะ แล้วยังไง แล้วเขาจะเอายังไงต่อล่ะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้นะ เอายังไงต่อใช่ไหม Judgment Nine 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 of Cup เก้าถ้วยนะคะ Strength นะคะ ราศีสิงห์ได้นะ เก้าเหรียญนะคะ The Star โอ้โห ออกมาทั้ง กี้ The Sun คราวนี้ The Star ออก อ่ะ อาจจะเป็นคนที่ ที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีความมี ออร่าในตัวเขาอะ ใน ในตัวเขาเองอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ เขาจะเอายังไงใช่ไหมคะ บางทีเขาก็คิดเหมือนกันนะว่าเขาก็อยากให้มันเป็นไปตามโชคชะตา หมายถึงว่าถ้ามันคนเราอะ ถ้ามันเป็นคู่กันแล้วอะ มันก็ต้อง ไปไหนกันไม่รอดน่ะ เขาก็มีความคิดแบบเนี้ย เอ่อ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้มีความสุขอะค่ะ ไปให้ความสำคัญในเรื่องของการเงิน นะคะ ใช้ความพยายามในเรื่องของการเงิน และที่สำคัญคือเหมือนเขาเองเขาก็พยายาม balance ความรู้สึก เอ่อ แต่เขาก็ยังมีความหวังในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะว่าคุณน่ะคือคู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า The High Priestess เห็นไหมคะ เขามีความมั่นใจลึกๆอะว่าคุณคือคู่ของเขานะ และที่สำคัญคือคู่นี้สามารถสื่อกันได้ด้วย Soul Connection นะคะ มันอาจจะตัดกันไม่ขาด มันอาจจะ deep มากในเรื่องของความรู้สึกนะ ต่อให้มีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันหรืออะไรยังไงมันลืมกันไม่ลงอะ อืม ห้า ห้าเหรียญนะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลานะ ที่มีความห่างหาย ความ เอ่อ เอ่อ ความรู้สึกที่มัน เอ่อ ต้อง ต้องแยกกันอะ อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม เสียอกเสียใจนะคะคุณ เขาก็ยังมีความเสียอกเสียใจอยู่นะ ในความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อย่าง อย่างใจอะ เออ ที่มันได้แบบผิดพลาดไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ สี่ถ้วย แต่ว่าเขาก็ยัง ยึดมั่นถือมั่นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เขาก็ยังถือคุณไว้อยู่นะ แล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะออกจะขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แต่ โอ้โห ไพ่ออกมาใบสุดท้ายอ่ะ เนี่ยคือลุ้นมากเลยอ่ะ Four of Wands เขาจะทำยังไงใช่ไหมคะ แน่นอนนะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ไม่ว่ามันจะผ่านความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือว่าปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะ คุณสุดท้ายแล้วใบนี้เลยปิดจบนะ ขยาย The Star ด้วยนะ Four of Wands เขาจะกลับมาสร้างความมั่นคง มั่นใจชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนๆขานะ มีธาตุดิน เน้นๆธาตุดินนะ ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรได้นะคะ เออ ราศีสิงห์ได้นะคะ อืม นะ ติดต่อกันทางแบบ จิตใต้สำนึกอะไรประมาณเนี้ย มาดูซิ Romance Angel อยากบอกอะไรนะคะ Attraction นะ มันไปไหนกันไม่ได้ละหรอก เพราะว่าคุณและเขาอะมีแรงดึงดูดกันและกันนะคะ Express your love แนะนำว่าอยากจะให้แสดงความรัก อ่า ของคุณออกมา Free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการที่มี ตอนนี้คุณมีเงื่อนไขอะไรในชีวิต ปลดปล่อยมันซะนะคะ Worth waiting for นะคะ รักนี้สมควรที่จะรอนะคะ และสุดท้าย very soon เร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะการนิ่งเงียบหรือปัญหาอะไรที่เจอนะคะ ในไม่ช้าไม่นานนี้นะ เพื่อนๆจะได้รับมันในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะ You are gifted นะ เออ เพราะอะไร เพราะคุณคือของขวัญนะ คุณอาจจะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับเขานะคะ อ่า กองที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปเรามาดูกองที่สองกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ ใบที่สอง อ่ะ เรามาดูกัน Six of Pentacles นะคะ King of Cups จ้ะ The Magician คนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เก่งรอบรู้ในทุกๆเรื่องนะ เป็นคนมี เอ่อ ลูกล่อลูกชนค่อนข้างมาก รู้เท่าทันคน รู้เท่าทันกลอุบายหรือว่าอะไรที่เข้ามาเขาสามารถรับรู้และเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะจิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น จิตใจอ่อนโยน เซนซิทีฟ นะคะ เป็นต่างชาติได้นะคะ อ่า เป็นคนที่มุมานะมีความพยายามในการทำงาน ทำงาน มีไฟในการทำงาน และเวลาเขาทำนะคะ เขาจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เลย Hierophant แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนคนนี้นะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยจิตใจดีจริงๆ ทำอะไรเขาก็จะยึดมั่นในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีความถูกต้องชัดเจนนะคะ คนคนนี้ไม่มีนะที่จะแบบทำอะไรแบบผิดศีลธรรมนะคะ การจะทำอะไรของเขาเนี่ยอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างคิดอย่างถ้วนถี่และถี่ถ้วน Eight of Cups นะคะ อ่า โอเคแหละ มันมีใครคนใดคนหนึ่งหันหลังให้กันและกันไปแล้วนะ เออ ก็ Ten of Swords นะ เจ็บนะคะ เจ็บเครียด หนัก ป่วย อยู่ไหมจ๊ะ เอ่อ Page of Cups นะคะ มีความ อ่า เป็นเด็กถ้วย มีความเป็น เออ คนคนนี้อาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็นคนสองบุคลิกนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่จากภายนอก คือเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีความรับผิดชอบ ดูเป็นคนนิ่งขรึม ไม่พูดไม่จาไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่อีกมุมนึงนะ เขาก็จะมีความเป็นมุม มุมเด็กมุมที่สามารถแสดงความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกออกมาได้นะคะ อ๋อไพ่แอบบอกนะว่าตัวเขาเองนะ เขาอยากจะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อีกนะคะ อยากจะมอบถ้วยให้กับใครคนใดคนหนึ่ง คนที่ เอ่อ คนที่เขามีความรู้สึกว่าความรักของเขาที่มีหรือหรือความรักที่มันเคยสร้างกันมาน่ะมันได้ถูกจบมันได้ถูกเทมันได้ถูกทิ้งไปแล้วหรืออาจจะเป็นคนที่หันหลังให้เขาไปแล้วนะเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่เอาความรักมามอบให้อ่าเอาถ้วยเอาอ่า หัวใจกลับมามอบให้แล้วคนคนนี้นะคะเมื่อตัดสินใจที่จะทำแล้วนะเขาจะทำอย่างถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็ ต้องเมื่อทำแล้วอะสิ่งที่เขาได้คือมันต้องดี อย่างที่เขาคิดนะคนคนนี้คิดอย่างนั้นนะคะเน้นๆเลยคือธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ และยังไงต่อคะ เขาจะทำยังไงต่อ ควีนเหรียญนะคะ Ten of Swords Nine of Swords อ่ะมาทั้งสิบทั้งเก้า The Chariot นะ และ Ace of Cup เมื่อกี้เพจขึ้นคราวนี้เอทขึ้นอ่ะโอเคเขามีความคิดความเครียดกับความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหานะเขาจเอ้ยเขาเจ็บจริงๆอะค่ะเขามีความเจ็บปวดจริงๆกับความสัมพันธ์ที่มันเอ่อได้จบลงไปหรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ที่มัน เคยดีอะไรอย่างเงี้ยความเครียดมีคิดมากคิดวิตกกังวลโดยเฉพาะบางทีกลางคืนนอนไม่หลับนะเจ็บปวดนะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นความรักความบางทีนะเขาอาจจะคิดในมุมที่ว่าอ๋อความรักความสัมพันธ์นี้นะมันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันต้องสู้อ่ะมันต้องพยายามอย่างมากๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะมันมีการมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกองนี้ก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะราศีกรกฎได้นะคะธาตุลมได้นะคะเอ่อมิถุนตุลกุมได้นะคะอืมเน้นเน้นธาตุลมนะแล้วคนคนนี้นะเขาก็จะมีความพยายามที่จะมามอบถ้วยมอบความรักเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ จริงเขาอยากเริ่มต้นใหม่ต่อให้มันเครียดมันยากมันยังไงก็ช่างเห็นไหมต่อให้มันจบหรือว่า เมื่อเมื่อมันจบไปแล้วนะคะมันเห็นไหมคะว่า ขนาดแย่ขนาด ขนาดเงียบหรือว่าขนาดมีความรู้สึกไม่ได้ทำอะไรในในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแต่คุณก็ยังอยู่ในหัวใจเขานะเขาก็ยังเก็บยังกอดคุณไว้กลางใจอยู่และที่สำคัญคือในหัวเขาอะมันมีความคิดที่อยากจะพัฒนากลับมาเริ่มต้นใหม่จากที่มันเคยเงียบเคยเอ่อหยุดนะต่อไปเขาจะทำให้มันผลิดอกออกผลขึ้นน่ะอืม The Fool นะคะ เขาจะเปลี่ยนตัวเองจากความคิดความเครียดที่เจ็บที่ปวดในเรื่องอดีตที่ผ่านมา เขาจะเรียนรู้ เขาจะมามอง เอ่อ ให้ในมุมใหม่อะค่ะ หามุมมองที่มันสดใสสดชื่นให้กับชีวิตเขานะ มาเรียนรู้โลกใบใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ทำให้เขาเจ็บปวดอีก เป็นไปได้ว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเคยมีประวัติของการที่ผิดหวังเสียใจจากความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ อืม สองเหรียญนะคะ เขาก็คิดนะ คิดเยอะ คิดมาก กังวล คิดไปวนมานะ หรืออาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการไปไปกลับกลับ การทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะระยะทางหรือความคิดที่มันแตกต่างกันก็เป็นไปได้นะคะ Prince of Swords Nine of Wands นะ สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะกลับมาใช้ความพยายามอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมา เขาตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าเขาจะกลับมาเพื่อมาใช้ความพยายามในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อย่าได้กังวลไปเลย ต่อให้มีปัญหาหรือว่าความห่างไกล ความแตกต่าง ความ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนต้องใช้ความพยายามมากๆ เขาก็พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้น มามอบความรัก มาทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ดีนะ อ่ะ มาดูซิ และยังไงคะ Romance Angel อยากบอกอะไรเอ่ย Stay optimistic about your love life นะคะ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะ Finance and Career นะคะ ปัญหา เอ่อ ความรักความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และ Playfulness นะคะ คุณจะได้มีช่วงระยะเวลาที่ได้มาใช้ เวลาด้วยกันนะ มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้ม มีการโอบกอด มีความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ Pay atten- attention to the red flag อ่า รอดูสัญญาณนะคะ และ engagement โอ้โห ขออนุญาตดีใจด้วยเลยนะคะ ไพ่กองที่สองนะ เออ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะขยับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะ ใครที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจน ใครที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมันมีการไม่เข้าใจกัน แล้วมันเกิดการห่างกัน หรือว่าแยกกันไปนะคะ มันจะมีการได้กลับมามี commitment นะ มีการขยับความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกชั้นระดับหนึ่งให้มันชัดเจนมากขึ้น อาจจะคนรักอาจมาเป็นคู่มั่น คู่มั่นอาจจะแต่งงานอะไรแบบนี้ค่ะนะ เพราะว่าคุณจะได้มีความสุขแบบเซอร์ไพรส์อะ happy surprise นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ อะไรก็ตามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้คาดคิดนะ มันมาสะ มันมาความสุขของคุณมันมาพร้อมกับอะไรที่มันทำให้แบบว่าหัวใจเต้นตึกตัก ไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะเป็นแบบนี้ มันอาจจะเกินคาดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคสำหรับ Pick a Card ในรอบนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ก้าวข้ามผ่านทุกช่วงเวลานะ เวลาที่มันอึดอัด เวลาที่มันนิ่งเงียบ เวลาที่ต้องใช้สติ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสติ มีเหตุผล มีความหนักแน่นในตัวเองนะคะ ให้เวลาทำงานนะ เชื่อมั่นในกันและกัน และเชื่อมั่นในความรักนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ พบเจอกับคนรักที่ดี ความรักที่ดี มีความรักที่สุขสมหวัง อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่มัน ไม่ใช่อย่างที่เราคิด ขอให้มันเป็นบททดสอบ และขอให้ก้าวข้ามผ่านกันไป ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ปาริดาพยากรณ์ขออนุญาตจบคำพยากรณ์แค่นี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ